คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าคุณเจอคลิปนี้ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย จักรวาลกำลังพาคุณมาที่นี่ เพราะมีบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องได้ยิน มีบางอย่างที่หัวใจคุณกำลังถามอยู่ แม้ปากจะไม่ได้พูดออกมา และวันนี้ไพ่กำลังจะบอกคำตอบให้คุณฟังค่ะ ถ้าคุณกำลังคิดถึงใครสักคน ถ้าคุณกำลังสงสัยว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม หรือเขาลืมคุณไปแล้วจริง ๆ หรือเปล่า คลิปนี้คือคำตอบที่คุณรอคอยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ตอนกลางคืนที่นอนไม่หลับ หรือตอนที่กำลังคิดถึงเขาอยู่พอดี นี่คือสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งมาหาคุณ หายใจลึกๆสักครั้งนะคะ แล้วเตรียมตัวเปิดใจรับข้อความที่กำลังจะมาถึง เพราะวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่า ในใจของเขาตอนนี้ เขายังมีคุณอยู่ไหม และความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงันนั้น มันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลย ต้องบอกคุณก่อนนะคะว่า สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันไม่ผิดเลย คุณเหนื่อยใช่ไหมคะ เหนื่อยกับการรอคอย เหนื่อยกับการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว เหนื่อยกับการสงสัยว่าทำไมเขาถึงเงียบไป ทำไมเขาถึงไม่ติดต่อมา ทำไมทุกอย่างถึงรู้สึกเหมือนค้างอยู่ในอากาศ ไม่จบไม่สิ้น ไม่ได้คำตอบอะไรเลย คุณอาจจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ฉันลืมเขาได้แล้ว แต่ลึกๆแล้ว ในใจคุณยังมีคำถามอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีความหวังแบบบางๆ ที่ไม่อยากจะยอมรับว่าบางทีเขาอาจจะยังคิดถึงฉันอยู่ก็ได้ แล้วคุณก็รู้สึกผิดกับตัวเองที่ยังปล่อยวางไม่ได้จริงๆ ฟังนะคะ มันไม่ผิดเลยที่คุณยังรู้สึกอย่างนี้ เพราะหัวใจมันไม่ได้ทำงานเหมือนสมอง มันไม่ได้ลืมได้ง่าย ๆ แค่เพราะเราบอกตัวเองว่าควรลืม ความรู้สึกต้องใช้เวลาแล้วคุณกำลังเดินผ่านกระบวนการนั้นอยู่ แล้วนั่นก็โอเคค่ะ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกมันสะท้อนออกมาในไพ่ใบแรก ที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเราเลย และนั่นคือ The Moon ค่ะ The Moon นี่มันคือพลังของความไม่แน่นอน ความสับสน ความรู้สึกที่มันคลุมเครือ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันไม่ชัดเจนเลย ไม่รู้ว่าเขายังรู้สึกอะไรกับคุณอยู่ไหม หรือว่าเขาก้าวต่อไปแล้ว ไม่รู้ว่าความเงียบนี้หมายความว่าอะไร และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไงต่อดี แต่รู้ไหมคะ The Moon ไม่ได้มาบอกว่าทุกอย่างจบแล้ว มันมาบอกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกพูดออกมา ยังมีความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ และความรู้สึกนั้นไม่ได้มีแค่ฝั่งคุณเท่านั้นค่ะ ฝั่งเขาก็มีเหมือนกัน แล้วเมื่อเราเปิดไพ่ใบถัดมา เพื่อดูว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรจริง ๆ ไพ่ที่โผล่ออกมาคือ Knight of Pentacles ค่ะ ตอนแรกที่เห็นไพ่ใบนี้คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันดูเงียบๆ นิ่ง ๆ นะ แปลว่าเขาลืมฉันแล้วเหรอ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ Knight of Pentacles นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไร มันหมายความว่าเขากำลังเก็บความรู้สึกไว้ภายใน เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกมาง่าย ๆ ค่ะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่จะส่งข้อความมาหาคุณทุกวัน ไม่ใช่คนที่จะโพสต์โซเชียลเกี่ยวกับความรู้สึก หรือบอกตรงๆว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่ลึกๆแล้วในหัวใจของเขา เขายังจำคุณอยู่ค่ะ เขายังมีความทรงจำเดิมๆอยู่ แล้วมันก็ยังมีความหมายกับเขาเหมือนเดิม แต่ปัญหาของเขาคือ เขายังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับมัน เขาอาจจะกำลังสับสนกับตัวเองกำลังถามตัวเองว่า ถ้าฉันติดต่อกลับไป มันจะเหมือนเดิมได้ไหม ถ้าฉันเปิดใจอีกครั้ง ฉันจะไม่เจ็บอีกใช่ไหม หรือบางทีเขาอาจจะกลัวว่า คุณอาจจะไม่รู้สึกเหมือนเดิมแล้วก็ได้ Knight of Pentacles นี่เป็นพลังของคนที่เดินช้า คิดมาก รอบคอบมาก เขาไม่ใช่คนที่จะรีบตัดสินใจ เขาต้องการเวลาในการประมวลผลความรู้สึกของตัวเอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจคุณแล้วนะคะ มันแค่หมายความว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจออกมา ยัง แล้วนี่คือจุดที่คุณต้องเข้าใจค่ะ บางครั้งความเงียบของเขาไม่ได้แปลว่าเขาลืมคุณ มันแปลว่าเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองกำลังพยายามจัดระเบียบอะไรบางอย่างภายในหัวใจ ก่อนที่เขาจะพร้อมที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาจะกลับมาไหม หรือว่าทุกอย่างจะจบแบบนี้เลย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดค่ะ เพราะไพ่ใบที่ สาม ที่ปรากฏขึ้นมามันคือ Three of Cups Three of Cups นี่คือพลังของการกลับมาพบกันอีกครั้ง การเฉลิมฉลอง การเปิดใจ ความรู้สึกที่ไหลเวียนอย่างอิสระ มันบอกว่าเขาจะกลับมาหาคุณค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่เมื่อเขาพร้อมจริง ๆ เขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่า โอเค ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดใจอีกครั้ง ฉันพร้อมแล้วที่จะเจอหน้าเธอโดยไม่หนีอีกต่อไป และเมื่อถึงเวลานั้นมันจะรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมค่ะ มันจะเบาขึ้น สดใสขึ้น เหมือนกับว่าทุกอย่างที่หนักอึ้งไว้ค่อยๆ ถูกปลดปล่อยออกมา Three of Cups บอกว่าอาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้ง อาจจะมีการเจอหน้ากันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ไม่ตึงเครียด ไม่มีแรงกดดัน อาจจะเป็นในงานเลี้ยง อาจจะเป็นในกลุ่มเพื่อน หรือแม้แต่แค่การส่งข้อความมาบอกว่า เฮ้ เป็นไงบ้าง นานแล้วนะที่ไม่ได้คุยกัน แต่รู้ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Three of Cups ไม่ใช่แค่การกลับมาเจอกัน แต่มันคือการที่คุณกับเขาทั้งสองคน จะอยู่ในจุดที่ต่างคนต่างเติบโตขึ้นแล้ว ต่างคนต่างเรียนรู้บางอย่างจากการที่ต้องอยู่ห่างกัน และเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันจะไม่ใช่การกลับไปทำซ้ำในแบบเดิมๆ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่บนพื้นฐานที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ
และตอนนี้จักรวาลมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างคะ ข้อความแรกที่ไพ่อยากให้คุณรู้คือ อย่ารีบไล่ตามเขาค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องส่งข้อความไปหาเขาเพื่อยืนยันว่าเขายังคิดถึงคุณหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องถามเขาว่า เรายังมีอะไรกันอยู่ไหม คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นเลย เพราะความรู้สึกที่เขามีอยู่ มันไม่ได้หายไปไหนค่ะ มันแค่ถูกกลบไว้ชั่วคราว และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะกลับมาผุดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ ปล่อยวางแล้วเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ ปล่อยให้ความคิดถึงมันอยู่ได้ แต่อย่าปล่อยให้มันหยุดชีวิตคุณ ปล่อยให้เขามีเวลากับตัวเอง แต่อย่าลืมว่าคุณก็มีชีวิตของตัวเองที่ต้องดูแลด้วย อย่ารอให้เขามาทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์ค่ะ ให้คุณเป็นคนทำให้ชีวิตของตัวเองสมบูรณ์ก่อน ไปทำในสิ่งที่คุณรัก ไปอยู่กับคนที่ให้คุณรู้สึกดี ไปสร้างความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร พอเมื่อคุณเต็มเปี่ยมด้วยพลังของตัวเอง เมื่อคุณไม่ได้รอคอยใครอีกต่อไป นั่นแหละค่ะ คือจังหวะที่จักรวาลจะทำให้ทุกอย่างกลับมาหาคุณ เพราะ Three of Cups ไม่ได้มาเพื่อคนที่ยังอยู่ในความว้าวุ่นใจ มันมาเพื่อคนที่พร้อมแล้วจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ด้วยความเบาสบาย และถ้าคุณยังยึดติดกับเขาอยู่แบบหนักๆ พลังนี้จะยังไม่มาถึงค่ะ แต่ถ้าคุณปล่อยวาง ถ้าคุณก้าวต่อไป ถ้าคุณให้เวลากับตัวเอง นั่นแหละจะเป็นการเปิดทางให้เขากลับเข้ามาในเวลาที่ถูกต้องในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม และอีกข้อความหนึ่งที่ไพ่อยากบอกคุณคือ เชื่อใจกระบวนการของจักรวาลค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างถึงไม่เกิดขึ้นเลย ทำไมเขาถึงไม่กลับมาตอนนี้ แต่ความจริงคือทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นตามจังหวะที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขากลับมาตอนที่ยังไม่พร้อม ก็จะเป็นการทำซ้ำรอยเดิม แล้วทั้งคุณและเขาก็จะเจ็บกันอีกครั้ง แต่ถ้ารอให้เวลาผ่านไปอีกนิด ให้ทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ มันจะดีกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิม จักรวาลกำลังจัดเตรียมทุกอย่างให้กับคุณอยู่แล้วค่ะ แต่คุณต้องไว้ใจมัน คุณต้องเดินหน้าต่อไปโดยไม่มองกลับบ่อยเกินไป และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างจะลงตัวเองค่ะ The Moon Knight of Pentacles และ Three of Cups มารวมกันเพื่อบอกคุณว่า ใช่แล้วค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แม้ว่าเขาจะพยายามลืม แม้ว่าเขาจะเงียบหายไป แม้ว่าเขาจะทำตัวเหมือนไม่สนใจ แต่ในใจลึกๆ เขายังมีคุณอยู่ค่ะ แต่เขาต้องการเวลาค่ะ เขาต้องการพื้นที่ในการจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่เขาจะพร้อมที่จะกลับมาอีกครั้ง และเมื่อเขากลับมา มันจะเป็นการกลับมาที่มีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่การกลับมาเพราะเหงา หรือเพราะชินเคย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องรอเขาค่ะ คุณสามารถเดินต่อไปได้ คุณสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ในชีวิตตอนนี้ และถ้าเขากลับมา นั่นก็จะเป็นโบนัสที่ดีของชีวิตคุณ แต่ถ้าเขาไม่กลับมา คุณก็จะรู้ว่าตัวเองแข็งแรงพอที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเขา ถ้าข้อความนี้โดนใจคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ฝากพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมปล่อยวาง เพื่อยืนยันกับจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไป พร้อมแล้วที่จะรับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามา หรือถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังต้องการเวลาอีกนิด ก็ให้พิมพ์ หนึ่ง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  เพื่อบอกกับจักรวาลว่า คุณเห็นสัญญาณแล้ว และคุณกำลังเปิดใจรับพลังที่กำลังจะเข้ามา ขอให้พลังที่ดีค่อยๆไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้ทุกอย่างลงตัวในเวลาที่เหมาะสม และขอให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่คุณเสียไป ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป